สถานีแรกเนี่ย หมายแรกเนี่ยที่เราจะจอดวันนี้ก็คือ ตำบลดงขุยสถานีต่อไปก็อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับผม
คือเข้ามาชายตลิ่งตามโขดหินเนี้ยถ้ามีตัวไม่เหลือแล้วครับ นี่โดนในป๊อกกัดไปแล้วตัวหนึ่งนี่ก็มีคอยรอยคนเดินลงไปอยู่เหมือนกันนะ เอ้ยมีตัวมีตัวมีตัว เอากัดแล้วครับ ไม้นะ กัดครับ สวยเลย
ตรงนี้ไม่กินนะครับ
ยังไม่ได้ลองเลยครับ
นี่แหละวันนั้นดึงแต่สะพาน
กัด กัดครับ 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 ตัวนิดเดียว วิ่งออกไปแล้ว
ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆน้าๆน้องปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะก็เจอกันในหนึ่งทริปของน้าศาล เบ็ดซิ่งนะครับผม ก็ทริปนี้เป็นทริปเดินทางนะครับผมก็ กลับบ้านที่เพชรบูรณ์นะก็จะเดินทางกลับไปทำงานที่กำแพงเพชรนะครับผม
Okay.
วันหยุดนะก็หมดลงแล้วนะครับผมก็ระหว่างเดินทางเนี่ย มีหมายสวยๆอยู่สองหมายที่หมายตาเอาไว้นะแต่ไม่มีโอกาสได้แวะนะผมไม่ใช่ไม่ค่อยนะ ไม่มีโอกาสได้แวะเลยนะครับผม ก็สถานีแรกเนี่ย หมายแรกเนี่ยที่เราจะจอดวันนี้ก็คือ ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมซึ่งหมายเนี่ยอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะ อีกไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ยนะครับผมก็จะถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ ตำบลดงขุยเลยนะครับผมโอเคผลงานจะมีมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะก็สถานีต่อไปก็อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน
โอเคถึงหมายละหมายแรกก็คงจะเล่นเป็นเท็กซัสนะครับผม ไม่รู้ว่าน้ำมันลึกมันตื้นแค่ไหนนะก็ลองดูก่อนนะ อุปกรณ์ก็เข้าสายอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมลุยแล้ว หมายมันสวยนะเล็งมานานแล้วนะแต่ไม่มีโอกาสได้แวะนะครับ อันนี้สดๆเลยนะผมไม่ได้ใส่เครื่องแบบนะ ก็หมายเนี่ยครับเป็นคลองแบบนี้เลยนะสวยมากนะ น่าตกเลยอะ น้ำลึกตื้นแค่ไหนไม่รู้นะแต่เพิ่งเห็นเขา ทำอะไรกันไปสักเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าต้องมีตัวครับ เดี๋ยวก็ไปลองดูกันนะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับผมช่องทางการสั่งซื้อเหยื่อก็อยู่ใต้คลิปนะวันนี้ก็เล่นเป็น Bigass นะ
Okay.
โอเคเดี๋ยวดูกัน นี่ถ้าโดนเข้าไปนี่ส่งไม่ได้เลยนะเนี่ย ติดหินแน่นอนนะ โอ้โห ไม่มีตัวเกาะตลิ่งเลยเหรอ คือเข้ามาทายตลิ่งตามโขดหินเนี้ยถ้ามีตัวไม่เหลือแล้วครับ นี่โดนในป๊อกกัดไปแล้วตัวหนึ่งนี่ตามมากัดอีกโอ้โหดุจัง <laughs> บอกแล้วครับพูดไม่ขาดคำเลยถ้ามีกัดแน่นะ ตัวเล็กเนี่ยลอยหัวขึ้นมาเนี่ยครับโอ้โหขอบคุณจาก ประตูน้ำมาแล้วนี่แห้งเลยนะครับข้างในเนี่ยมองเห็นไกลๆน่าเดินมากนะ ลองดูหลุมนี้ครับ นี่ก็มีรอยคนเดินลงไปอยู่เหมือนกันนะ เอ้ยมีตัว เอากัดแล้วครับ โอ้โหหลุด โอ้โหติดรั้วบ้านเขาเลย หลุดครับ วัดกระเด็นตามเหยื่อขึ้นมาเลยนะเมื่อกี้ ลองดูฝั่งคลองฝั่งนี้ครับน้ำน้อยๆนะ จุดนี้ครับโอ้โหมีกัดข้างตลิ่งแล้วมีขยับข้างตรงนี้ด้วยนะ แต่ตรงนี้เป็นไม่ใช่สะพานข้ามคลองนะสะพานเข้าบ้านเขาครับ ห้ามมีตัวซะด้วยนะ กัดแล้วครับ กัดคายนะ คือเห็นตัวสวยๆจิบอยู่นะเมื่อกี้มันขยับนะ มันจะเอาเปล่า อยากลงไปข้างล่างได้จังเลยอ่ะ จริงก็ลงได้เลยนะ แต่ขี้เกียจลุย
โอเคก็ไปกันต่อนะครับผมเจอช่อนปอกกัด2ตัวนะ <laughs> แล้วลื่นล้มชายตลิ่งนะ ร่วงลงไปใน ดงหมามุ้ยนะโอ้โหยังคันเลยนะ <laughs> ขาแดงหมดเลยนะครับผม ไปหมายหน้านะ ก็ไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่าเหมือนกันนะหมายนั้นก็โคตรมหาชนเลยครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน
ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอตะพานหินนะครับผม ข้างหลังรถไฟนะ ก็ แถวนี้ก็หมายมหาชนนะครับผมเพื่อนๆก็ถ้าอยู่แถวที่อยู่แถวนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีนะ ผ่านบ่อยแต่ ก็เคยแวะครับผมนานๆทีนะ นี่เห็นลูกปลากระโดดตรงนี้ โอ้โห มีชะโดด้วยนะคลองนี้ ว้าว มันก็เป็นคลองยาวเลียบทางรถไฟไปเลยนะ นู่นนะโอ้โหจิบสวยว่ะ ช่อนนะตัวนี้น่าจะช่อน ถ้าน้ำลงเยอะกว่านี้หน่อยจะดีมากเลยครับ คันนะ <laughs> ไปโดนหมามุ้ยมานะ โอ้ขับรถไปก็เกาไปนะ ขนาดล้างแล้วยังมีคันอยู่บ้างเลยนะ หมายแบบนี้ถ้ามีเวลาขยี้นะผมเชื่อว่า น่าจะได้พอได้สนุกนะน่าจะเจอตัวนะ ปลานิลก็เยอะนะครับผม ชาวบ้านเขาก็แถวนี้เขาก็ลงข่ายหว่านแหกันเรื่อยนะ จิบในคลองไม้นะ กัดครับ เอาเลยเอาเลย
Okay.
โอ้โหไอตัวที่จิบเมื่อกี้ไม่ <laughs> ใหญ่กว่านี้นะ โอเค โอ้โหที่กัดอยู่ดงขุยก็ตัวขนาดนี้นะ โอเคครับผมรอดแห้วนะผม ช่อนตะพานหินโดนละ สุดยอดครับบิ๊กแอดรวยไทยแลนด์ โอเคถ่ายรูปแล้วก็จะปล่อยไปนะครับผมเข้าแก้มนะ พาไปด้วยไม่ได้นะครับ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะขอให้ตัวโตกว่านี้ เดี๋ยวดูต่อครับเดี๋ยวตัดต่อสายหน้าใหม่นิดนึงนะถลอกเยอะ คือเมื่อกี้จุดที่ตีไปอ่ะเห็นมันจิบตัวใหญ่กว่านั้นนะ แต่มันเป็นตัวเล็กที่กัดครับนู่นจิบอีกแล้วนะ โอ้ช่อนจิบเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าผม ขับรถผ่านไปผ่านมาทุกครั้งที่กลับบ้านอ่ะเนี่ยใกล้ๆเลยครับ ก็เห็นมีคนจอดตีเยอะเหมือนกันนะ ก็คงจะเป็นคนแถวนี้นะครับผม นู่นครับมีฟองใต้ต้นไม้นะ สวยเลย
Okay.
ตรงนี้ไม่กินเลยครับ
ยังไม่ได้ลองเลยครับ
นี่แหละวันนั้นดึงแต่สะพานปุ๊บอุ้ย
กัด กัดครับ กัดแล้วโดนครับ
โอ้นั่นพระเอกนี่ว่า
ที่เดิมเลยนะ
ธรรมดาแล้ว
<laughs> แต้มที่สองครับผมที่เดิมเลย
ผมติดเบ็ดก็เพราะอย่างนี้แหละ กว้างไป
<laughs> โอเคครับแต้มที่สองนะก็เดี๋ยวปล่อยเหมือนเดิมนะครับผม
เสือกไปว่าเขาบอกโอ้ยไปซื้อปลากินเถอะ
โอเค <laughs>
กว้างพับไปสันดานเนื้อเด็กกูอยู่ไม่ได้
มันได้ความสนุกครับลุง
มันสนุกมั่งที
โอเคสองแต้ม รอดนะครับ กลับที่เดิมเลยนะ
เยอะเลยไง เอ้าทำไมงั้นน่ะใจบุญอีก
อ๋อเดี๋ยวผมต้องไปกำแพงเพชรต่อครับผมแวะตกเฉย
กำแพงเพชรกำแพงเพชรอยู่ไหนเนี่ย
ครับ เอาไปด้วยไม่ได้ครับ <laughs> นู่นครับปลาช่อนจิบเยอะนะเนี่ย
กำแพงเพชร ปลาทั้ง ไม่ดีด้วย
บ้านลุงอยู่แถวนี้เหรอครับ
ฮะ
บ้านลุงแถวนี้เหรอ
บ้านผมอะ บ้านยอดรัก
อ๋อ
ทายาทยอดรัก ยอดรักสลักใจ หาดแตงโม
โอ้ปลาจิบเยอะนะปลาช่อนจิบเยอะครับ
ไปทุ่งไร่ทุ่งนาครับถ้าไปกว้างในบ่อก็ไม่ห่วง แต่เขาไม่ห่วงเลย กว้างในบ่อนู้นออกไปนอกนะสนุก
ครับ
เด็ก เด็กใหม่ๆติด
เมื่อกี้กัดมุมนี้เลยครับใต้ต้นไม้ที่เดิมเลยนะ
เป็นตัวโล2 โล ไปกว้างในบ่อเขา แค่นั้นไม่ตัวใหญ่ฝีมือปลา
ตัวใหญ่ก็ขึ้นเยอะเนี่ยแต่มันไม่กัด นี่ไง ใก <laughs> ล้ๆเลย ข้างตลิ่งทางนี้ถ้าเตรียมสักหน่อยคงจะดีนะ
ปลามันหลุด
กัดครับ กัดดีเว้ย กัดอีกแล้วนะอยู่นะครับ คุยกับลุงก็เพลินๆนะครับเอาเลยแล้วกัน โอ้โห วัดไม่ติด น่าจะคายจังหวะเช็คสายนะ
กว้างเล่นมันไปดึงเบ็ด
โอ้กัดดีจริงครับเอาใหม่กัดดีจริงครับผมเนี่ยลงมาพักเดียวเนี่ยกัดไป 2-3 ตัวแล้วนะ ตัวที่3เมื่อกี้ขายก่อนนะผมเดี๋ยวดูต่อครับโอ้ช่อนจิบเยอะจริงครับ เนี่ยนี่เห็นไหมอย่างงามเลยนะไซส์ แต่ตัวใหญ่ๆไม่ยักกัดครับ คือตรงหน้าผมเนี่ยจิบเยอะมากเลยนะเป็น10นี่ดูตรงนี้ฟองแตกขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวซูมให้ดูก็แล้วกัน น้ำน้อยปลาระแวงมันก็มุดขี้โคลนนะ เนี่ยดูดิ จิบอย่างเงี้ย คือหย่อนไปเนี่ยเพราะผ่านนี่ควรจะ เอาเลยนะ แต่ไม่กัด คือบางทีเรากอผ่านมาแล้วมันขึ้นจิบตามตูดเลยนะ กัดครับ ตัวนิดเดียว วิ่งออกไปแล้ว ตัวไม่ใหญ่นะครับ ไม่ติดด้วยนะ กัด4แล้วนะนุ่น โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับผมตอนนี้ก็5 โมง นิดๆนะ กว่าจะถึงกำแพงเพชรก็อีกไกลนะครับผมอีก100 กิโลนะ ก็หลังจากกัด4ตัวก็ เงียบเลยนะครับผมปลาเขี้ยวนะปลาเยอะจริงครับแต่เขี้ยวมากนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันนะก็พอนะครับผม <laughs> มันไม่เอาก็ต้องยอมมันนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ